วันนี้เธอได้ปลั๊กไฟมาใหม่นะคะ คุณเพื่อนๆสวยไหมคะ อันนี้นะคะที่เปิดปิดนะคะ อันนี้สำหรับเสียบพวกชาร์จมือถือได้นะคะ ยู เอส บี ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีที่เสียบอีกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รับรองมาตรฐานมอกนะคะ รับประกัน สอง ปี คุณเพื่อนๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบเอฟกันเลยนะคะ สายของเขาเนี่ยค่ะยาวตั้งสองเมตรเลยนะคะ ส่วนตัวก็ได้ลองปั่นแล้วค่ะ ก็คือปั่นน้ำเต้าหู้นะคะสำสำหรับเอามาเสียบปลั๊กปั่นพวก น้ำเต้าหู้ปั่นอะไรต่างๆค่ะ คือใช้ไฟเพิ่มก็เลยต้องซื้อปลั๊กนะคะ จะจะได้สะดวกสบาย ใครสนใจนะคะ บ้านยังไม่มีนะคะ คือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแต่ไม่มี <laughs> ที่เสียบนะคะ มาเอฟได้นะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้ค่ะ ของดีต้องบอกต่อ